สวัสดีครับผม สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการเก็บผลผลิตถั่วฝักยาวใกล้จะโรยราแล้วนะครับผม ถั่วฝักยาวของเราใบร่วงเสร็จหมดแล้ว ผลผลิตต่อไปของเราก็คือนี่แหละครับผม แตงกวาครับผม แตงกวา แตงกวาน้อยนะครับผม ปลูกผักบนคันนาต่อเลยนะครับ ก็คือผลผลิตของเราก็คือแตงกวาครับผม นี่ยาวไปถึงนู่นเลยครับผม รอบนี้ปลูกยาวมากกว่าเดิมครับ เพราะว่าปลูกครั้งที่แล้วปลูกแค่ทดลอง ปรากฏว่า ความต้องการของตลาดล้นหลามมากๆครับผม อันนี้เรามาปลูกแตงกวากันครับผม นี่เห็นไหมครับโหเขาจะแตกทุกข้อใบเลยนะครับผม ทุกซอกใบของเขาก็คือ เป็นผล ของแตงกวาเลยนะครับผม ทั้งดอกทั้งผลเลยนะครับผม กำลัง ติดดอกออกผลอย่าง สวยงามเลยนะครับผม แตงกวาของเรา โอ้โห ดูสิครับ เขาจะ แบบว่า ทุกซอกทุกช่อใบนะครับผม เขาก็จะขึ้นแบบนี้ เหมือนครับเห็นดอก ขึ้นมาเป็นยอดยอดนี้ ปึ๊บ แต่ละยอดเขาก็จะมี ดอกให้เราได้เห็นเลยนะครับผม แตงกวาครับ แตงกวาหลังจากถั่วฝักยาว โอ้โห ต้นนี้สิครับ ต้น เดียวนะครับ หนึ่งต้นนะครับผม เห็นไหมครับ หนึ่งต้น แต่ว่าเขาแตกกิ่งก้านออกมา อ่า ไม่ต้องเด็ดเหมือนถั่วฝักยาวนะครับ พันธุ์นี้ครับผม แตงกวาครับ เขาจะ แตกกิ่งก้านของเขาออกมาเองเลยครับ ดูสิครับ ดกมาก ดอกคือทุก ซอกใบเลยนะครับผม ถั่วฝักยาว หมดแล้ว ผลผลิตของเราก็คือแตงกวา ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น อีกประมาณ สามถึงสี่ วันก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับผม ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับผม ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ผลผลิตของเราต่อไป แตงกวาผลิตผล ผลิตภัณฑ์ <laughs> ของเรามีเรื่อยๆหลังจากถั่วฝักยาวที่เก็บผลผลิตเสร็จนะครับผม แตงกวาของเราอายุครบ สามสิบ วันหลังจากปลูกนะครับผม หลังจากปลูกเสร็จแล้ว สามสิบ วันมันก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ ข้อปองแรกเลยนะครับผม ทุกซอกใบของเขาก็คือ ดอก ดอกและผลของแตงกวาเลยครับผม ผลผลิตที่น่าประทับใจนะครับผม เพราะว่าปลูกใน อรอบที่แล้วปลูกพร้อมกับถั่วหลังจากปลูกผักดำเสร็จนะครับ ก็จะ ปลูกช่วงประมาณกลางเดือนสิงหานะครับ ผลผลิตแบบว่าวันหนึ่ง วันละคู่ถังได้เลยนะครับ แตงกวาเยอะมาก จากนั้น ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะครับผม ลูกค้าสั่งจองมาเพียบเลย <laughs> ลูกค้าก็จากที่ทำงานนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์อินทรีย์ของเรานะครับผม ปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราไม่เคยฉีดยา ฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะ โดยการ ไล่เองนะครับ ใช้มือนี่นะครับ ไล่เองครับ แมลงวันทองก็มือนี่นะครับผม โอ้โห ดูความดกของดอกเขาสิครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับผม ขั้นตอนง่ายๆ หลังจากที่เราปลูกเสร็จนะครับ เราก็ ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับ จากนั้นก็ทำการดายหญ้าให้เขานะครับผม บริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็ตัดใบแก่ ใบแก่ก็คือใบเหลืองนะครับผม ใบเหลืองแบบนี้ ออกนะครับ ให้ข้างล่างเราโปร่งโล่งนะครับ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ย คอกปุ๋ยหมักนะครับผม แล้วก็นำฟางมาคลุมแบบนี้นะครับผม นี่จะทำให้รักษาความชุ่มชื้นและก็ป้องกันวัชพืชนะครับ จึงทำให้แตงกวาของเราสวยงามแบบนี้นะครับผม ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับผม แตงกวาของเรา โอ้โห ดูสิครับ ทั้งออกลูกเล็กลูกใหญ่ เป็นดอกเต็มเลยครับผม พาไปชมฝั่งนู้น พาไปชมครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไปชมฝั่งนู้นครับ เห็นแล้วก็สะออน สะออนเองนะครับ ปลูกเองสะออนเอง <laughs> แตงกวานะครับ คือเขาจะแตกกิ่งก้าน แตกยอดออกมาเยอะมากเลยนะครับผม กิ่งที่สมบูรณ์เขาก็จะ เลื้อยขึ้นสูงนะครับ ทำให้ติดฝัก ติดดอกออกผลเต็มเลยครับผม <laughs> แตงกวานะครับผม ตำแตงลูกชายชอบนะครับ จีวรชอบ ตำแตงตำครั้งไหนไม่เคยเหลือนะครับผม <laughs> หมดเกลี้ยงตลอดนะครับ แตงกวาเป็นเมนูที่ เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีครับผม กรอบอร่อยนะครับ ทานกับไข่เจียวเนี่ยเข้ากันมากไข่เจียวไข่ต้มนะครับ เด็กๆก็เลย ชอบนะครับผม เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆนิดนึง เด็กๆชอบเลยครับ ความอร่อยของ แตงกวา นี่พามาชมผลิตภัณฑ์ของเรา อีกหนึ่งชนิดผลนะครับผมที่ ความดกของเขานั้นไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> อธิบายไม่ถูกเห็นแล้วก็อธิบายไม่ถูกอย่างว่าเลยครับ เขาจะแตกยอดออกมาข้างบนแบบนี้เลยนะครับผม แตกยอดออกมาแล้วก็ยอดหนึ่งยอดเขาจะมีดอกและผลออกมาพร้อมกันเลยครับผม กำลังโตเลยครับต้นนี้ครับ แตงกวา ผักหน้าปลูก อีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผม ปลูกไว้บนคันนาครับผม ช่วงนี้อาจจะต้องได้รดน้ำเพราะว่าน้ำในแปลงนาเราเริ่มหายไปแล้ว แต่ก็ไม่ลดเยอะครับเพราะว่าตอนเช้า ยังมีหมอกหนาอยู่นะครับผม ก็ช่วยประคอง เขาไม่ให้ดินเขาแห้งนะครับผม ทำให้ ต้นถั่วของเราออกผลผลิตมาแบบนี้แหละครับผม ผลผลิตออกมาแบบนี้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่โห พาไปชม ชมไปเดินไปถึงนู่นเลยนะครับ สุดเลย เขาจะเลื้อยขึ้นสูงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับ หน้าอกเท่ากับหัวไหล่ผมแล้วครับ รอบนี้ทำค้างขึ้นสูงกว่าเดิมครับ เพราะว่ารอบที่แล้วนี่ ทำแบบว่าไม่สูงแล้วก็ไม่แข็งแรงทำให้ยอดของเขาโน้มเอียงลงมานะครับผม เลื้อยไปสู่แปลงนา แต่รอบนี้ทำสูงแบบว่าประมาณ สองร้อยเมตรนะครับสองเมตรนะครับผมสองร้อยเซน ทำให้สูงเต็มที่เลยครับผม เพราะว่าเขาก็จะเลื้อยได้ประมาณสองเมตรนี่นะครับแตงกวาครับผม โอ้โห ความดกของเขานี้คือจะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งสูงยิ่งแบบว่าทำให้โปร่งโล่งนะครับเขาก็จะติดดอกออกผลดกแบบนี้ แบบที่เห็นนะครับดูบริเวณโคนนะครับ ดอกทั้งหมดก็คือ ติดผลนะครับผมเขาจะติดผลเลยนะครับ ผลลูกเล็กลูก แบบนี้ แตงกวานะครับผมพืชหน้าปลูกครับปลูกผักบนคันนาครับผม ช่วงนี้กำลังออกดอกเต็มเลยครับ หนึ่งต้นแต่กิ่งออกประมาณประมาณ สามถึงห้า กิ่งนะครับไม่ต้องเด็ดเหมือนถั่วฝักยาวนะครับแตงกวา เขาจะ แตกกิ่งแตกยอดของเขาเองนะครับเราก็จะเลื้อยขึ้นไปข้างบนแบบนี้ นี่คือต้นสุดท้ายของเรา ถึงแม้ขึ้นมาสูงแล้วเขาก็ยังแตกกิ่งอีกนะครับ เห็นแล้วก็สะออนครับปลูกเองสะออนเองอีกเช่นเคยครับผม แตงกวาครับทีนี้ จากรอบที่แล้วเป็นถั่วฝักยาว รอบนี้จะมาสะออนแตงกวาครับ <laughs> สะออนแล้วครับผม ผมปลูกบนคะนาแบบไหน มาให้ชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ มาให้ชมอีกฝั่งก็คือแบบนี้สองฝั่งก็คือนาข้าวนะครับ นาข้าวนาข้าว สองฝั่งเลยนี่เห็นไหมครับ เป็นแปลงนาข้าว แต่ว่า เราปลูกแบบว่า บนคะนาครับผมรดน้ำ ในช่วงแรกๆนะครับ เขาก็จะเติบโตสวยงามนะครับผม ถั่วฝักยาวหมดไปแล้วก็จะเป็นแตงกวา